กลับมาต่อกับความทรงจำ Australia EP 2 หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้ก้าวเข้ามาเหยียบ Australia แล้ว คลิปนี้ก็คือหลังจากนั้นเราก็ซื้อทัวร์ใช่ไหม แล้วเราก็มาทัวร์เป็นทัวร์ของ Phillip Island ซึ่งเหมือนเดิมคือวิดีโอที่เราถ่ายไว้มันหายไป คือมันไปอยู่ใน Memory Hard Drive ที่อยู่ที่ไทยไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ดึงภาพวิดีโอของพวกแบบ story มาลงให้ดูแทน Phillip Island ของทัวร์นี้จะเป็นทัวร์ครึ่งวันเนาะ ก็คือเราไปแค่แบบครึ่งวันออกตอนบ่ายๆนิดนึง แล้วก็ไปจนถึงเย็นไปเพื่อดูสัตว์ต่างๆ แล้วก็ไปดู Palled Penguin นะคะ อันนี้ก็ให้ทุกคนเห็นภาพที่เป็นสัตว์เคลื่อนไหวนิดหน่อยก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรูปต่างๆ ไม่มีอะไรมากหรอก เราไม่ได้แบบจะลงอะไรมีเนื้อหาสาระมากมาย แค่อยากให้ทุกคนเห็นแบบภาพบรรยากาศ อยากได้แบบได้แชร์ความทรงจำเป็นอะไรที่แบบพื้นๆบ้านๆไปเรื่อยๆ สำหรับวิดีโอโปรเจกต์เราเหล่านี้ นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้เห็นแคนการู ได้เห็นจิงโจ้แบบจริงๆ ตอนแบบอยู่ไทยรู้สึกเราก็ไม่ได้เห็นจิงโจ้เท่าไหร่นะ ในสวนสัตว์ได้เห็นไหม ไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ ก็คือตอนมาเราเจอเพื่อนคนหนึ่งเรายังบอกอยู่เลยว่าฉันไม่เคยเห็นจิงโจ้มาก่อน ฉันจะได้เห็นจิงโจ้ ฉันดีใจมาก เขางงมากเลยบอกยูไม่เคยเห็นมาก่อนเหรอ บอกไม่ ฉันเพิ่งมา <laughs> อันนี้สวนสัตว์ใช่ไหม มันก็จะมีสัตว์หลากหลายมาก ซึ่งเราก็จะชอบมากเลย เพราะว่าน้องก็จะแบบขยับเขยื้อนได้น่ารักไปหมด ทักทาย เราไม่ได้ไปแค่ที่เดียวนะ มันจะมีแบบสวนสัตว์ที่เป็นสวนสัตว์จริงๆ แล้วเราก็จะไปแบบที่เป็นพวกตลาด ไปดูการแสดงโชว์ ไปดูแบบมันก็จะมีอะไรหลากหลายอะเนาะ นี่เราไม่ได้แบบปรับภาพให้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวิดีโอเรื่อยๆ มาเรียงๆ ไปเรื่อยๆ ให้เห็นความน่ารักของน้องๆ แต่ว่าหน้าเราในโทรมมาก ช่วงนั้นแบบหน้ายังกลมอยู่ แต่ไม่เป็นไร เราถ่ายบรรยากาศ ถ่ายน้องๆที่น่ารัก ก็พอแล้วเนาะ ความจริงไม่ต้องพากเยอะก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นจะพูดอะไร <laughs> เท่าไหร่ เราอยากให้เห็นสัตว์ต่างๆ <laughs> มันก็จะแตกต่างจากสวนสัตว์ที่ไทยนะ สวนสัตว์ที่ออสเขาก็จะมีสัตว์ที่ต่างกันไป สวนสัตว์ที่ไทยอาจจะมีแบบช้างอะไรอย่างนี้ แต่ที่ออสนี้ถ้ามีช้างนี่คือแบบก็ตื่นเต้นอยู่ แต่นี่น้องเหมือนกริตตี้คาวไหม <laughs> เหมือนที่เราเคยทำงานที่นิวตอนเห็นนี่แบบหูใกล้เคียงเลย อัปปาก้าหรือเปล่า ฮัลโหล เจ้าขนฟูคอยาว ขนฟู มา เรามาดูรูปภาพกันดีกว่า อันนี้ก็คือเป็นแบบภาพที่ถ่ายบ้างหลังจากลงวิดีโอมาเรื่อยๆ ก็เราก็มาดูสัตว์ต่างๆ มันก็คล้ายในวิดีโอนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบแนวรูปภาพอะเนาะ เอามาลงเป็นความทรงจำ เราก็จะแบบผ่านพวกร้านขายของที่ระลึก มาผ่านเจอสัตว์ต่างๆ หน้าตาน่ารักตะมุตะมิ แล้วก็เนี่ยมีภาพเราที่หน้าโทรมๆบอกแล้ว ดูภาพน้องต่อ บางทีเราก็แบบหามุมถ่ายสวยๆไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าก็ถ่ายๆไปเรื่อยๆเก็บบรรยากาศ พอจากสวนสัตว์นั้นเราก็แบบเดินทางต่อไปอีกที่นึง ไปอีกมุมนึง คือเขาก็จะมีโซนข้างหน้ากับโซนข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย นี่เราก็จะมาดูโซนข้างหลังต่อ ถ้าภาพใสๆหน่อยก็แสดงว่าเป็นภาพจากกล้องใหญ่ ส่วนมากกล้องใหญ่ก็จะเป็นแนวนอน ถ้าภาพขุ่นๆมัวๆก็กล้องโทรศัพท์เรานี่แหละ แต่ว่าไม่ว่าภาพใสหรือภาพขุ่นมัว เราก็บอกได้เลยว่าช่วงเวลานั้นที่เราไปคือท้องฟ้าเป็นแบบสีครามมืดครึ้ม มีเมฆ มีแดดแค่นิดเดียว มีเมฆซะส่วนมาก <laughs> เราไม่รู้ว่าสัตว์ต่างๆคือตัวอะไรบ้าง แล้วเราก็ไม่ได้เก่งมากมาย อย่างน้องอูฐนี่คือรู้จักอยู่ แต่ว่าหมายถึงแบบบางตัวที่หน้าตาตลกๆก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน อันนี้ก็ที่บอกว่าน้องวัวสัญลักษณ์คล้ายๆสัญลักษณ์คาเฟ่ที่เคยทำ โคอาล่าเขาก็จะมีแบบ มันมีที่นี่ที่หนึ่งแล้วก็จะมีโคอาล่าอีกที่หนึ่ง คือเขาพาไปเดินในโซนแบบโชว์โคอาล่า เขาเรียกอะไรนะ reserve อะ เหมือนแบบศูนย์อนุรักษ์โคอาล่าอีกทีหนึ่งหลังจากนี้ นี่ไงมาแล้ว ก็คือมันจะมีอีกที่หนึ่งที่เขาให้แบบพารถเอารถไปจอดแล้วให้เราเดินเดินเดินชม ซึ่งน้องโคอาล่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นน้องที่หลับปุ๋ย แต่ก็จะหลับปุ๋ยอยู่ที่จุดต่างๆกันนะ ก็แบบอยู่ตรงต้นไม้นี่บ้าง ตรงนั้นบ้าง อยู่ตรงสูงๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย แตกต่างกันไป ก็มีบางตัวที่ขยับอยู่บ้าง แต่ว่าส่วนมากที่เห็นก็หลับทั้งนั้น แต่มันก็ดีใจนะที่เราได้เห็นแบบน้องจริงๆที่อยู่ตามธรรมชาติอะไรเงี้ย ถึงแม้เขาจะรีเซิร์ฟ คือเขาเอามารวมๆกัน แต่ก็ถือว่าเขาก็ยังแบบพยายามรักษาให้น้องอยู่ตามธรรมชาติให้มากที่สุด แต่อนุรักษ์ไว้อะไรประมาณนี้ ภาพก็จะตัดไปไปมาๆนะ ระหว่างแบบวิดีโอนี้กับรูปภาพ อันนี้จะเป็นแนววิดีโอที่เราแคปมา <laughs> นี่เห็นน้องขยับตื่นเต้นมาก เพราะฉะนั้นไม่ถ่ายวิดีโอไม่ได้ นานๆทีน้องจะขยับ ปกติหลับอย่างเดียว เขาให้แบบลองจับดูด้วยว่าขนจริงๆของน้องโคล่าเป็นประมาณไหน อันนี้จะเป็นศูนย์ข้อมูลด้านในและ <laughs> เป็นน้องจำลองแทน ก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆนานา อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตลาดยามเย็น คือเขาพาไปเรื่อยๆแหละ เราก็ไม่แน่ใจเขาพาไปไหนบ้าง แต่คือจุดระหว่างที่แบบลงมาอะไรเงี้ย เขาก็พาแวะตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตลาด เขาก็จะบอกเวลาให้ว่าให้เวลากี่นาทีในการแบบเดินแถวๆนี้จุดนี้อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็แบบเดินดูบรรยากาศริมทะเล แล้วก็ไปเดินตลาดบ้างอะไรบ้าง หาของกินอะไรประมาณนี้สำหรับบริเวณจุดนี้นะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภาพบรรยากาศที่เราเก็บมาให้ดูแบบบ้านๆ <laughs> แบบไม่ได้ดูสวยหรูอะไรมาก แต่ว่าก็เป็นตลาดอะไรของเขาแถวๆนั้นแหละ แล้วก็เดินๆไม่รู้จะกินอะไรได้อะไรมาแค่แบบนิดๆหน่อยๆ ก็ร้านเขาก็เยอะ อันนี้คือสิ่งที่เราได้มากินแค่แบบพอหายอยากพออิ่มๆหน่อยๆ แลกเงินมาก็ไม่ค่อยเยอะ เพิ่งมาเหยียบออสใหม่ๆด้วย กินขนมที่แบบตุนมาดีกว่า <laughs> อ่ะ วันนี้ก็จะภาพบรรยากาศอีกทีแบบวิดีโอ เพื่อนอาจจะงงนิดนึงที่มันแบบวิดีโอบ้าง รูปบ้าง วิดีโอบ้าง รูปบ้างเนี่ยมันเป็นที่เดียวกัน ก็พยายามหามาให้มากที่สุดเท่าที่หามาได้นี่แหละ อะไร อ๋อ ชี้บอกอะไรคืออะไรนิดหน่อยในวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนได้เห็นการเที่ยวต่างๆนานาในออสแล้วมาเห็นคลิปแรกๆที่เรามาเหยียบออสเพื่อนอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันดูไม่มีอะไรเลยไม่ว้าว แต่ตอนนั้นน่ะในใจเราอะเราว้าวมากเลยนะ เราไม่เคยแบบมาเที่ยวเรามาเหยียบที่นี่ครั้งแรกเรามาจุดนี้ครั้งแรกคืออะไรมันก็เป็นประสบการณ์ไปหมดทุกๆอย่างเลยอะ แบบเห็นวิวจากในรถมีน้องข้ามผ่านหรือว่าเห็นทะเลจากในรถอะไรเงี้ยก็คือตื่นเต้นหมดแม้กระทั่งเห็นน้องจิงโจ้อยู่ข้างๆทางมันกระโดดกระโดดเงี้ยตื่นเต้นมาก อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดนี้เรามีในคลิปวิดีโอใหญ่สักคลิปหนึ่งที่เรารถทริปผ่านแล้วเราก็มาลงที่นี่อีกรอบหนึ่ง อันนั้นน่ะจะเป็นวิดีโอเลย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น ความทรงจำเป็นรูปจากสตอรี่ไปก่อนละกันนะทุกคน <laughs> มันเป็นแบบมาผ่านมา2รอบแต่แต่ละรอบมันมาด้วยความรู้สึกแตกต่างกันไง เราชอบมากเลยนะเวลาดูน้ำมันกระทบหินอะไรอย่างเงี้ย แบบยืนดูได้ไม่เบื่อ นี่อันนี้คือเพื่อนที่ร่วมทางที่นั่งคุยและตื่นเต้นที่เราบอกว่าเราเจอไม่เคยเห็นน้องจิงโจ้แล้วเขาบอกว่าจริงเหรอจริงเหรอเป็นไปได้ยังไง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไม่เคยเห็นหน้า ก็ถ่ายรูปแชะ act art อะไรนิดหน่อย เก็บบรรยากาศ ซึ่งมันก็ถ้าท้องฟ้าใสมันจะดีกว่านี้มากๆ แต่ว่าไม่เป็นไรเราได้เท่าที่ได้ แค่นี้ก็สวยมากแล้วทุกคน ก็พอเรา spend time ตอนเย็น evening อะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็จะต้องมาตั้งหน้าตั้งตารอดู standby รอ parade เพนกวิน น่าจะเป็นแบบ point หลักของทัวร์นี้ละมั้ง คือเราก็ไม่รู้เราแค่แบบเลือกทัวร์ ตอนนั้นเราเลือกทัวร์ระหว่าง Phillip Island กับ Great Ocean Road แล้วเราอ่ะเพิ่ง road trip ของนิวซีแลนด์มา แล้วเราดูภาพ Great Ocean Road แล้วมันเหมือน road trip เป๊ะเลย เราก็เลยเลือกมาทางนี้แทนมาดูจิงโจ้ แล้วมันก็มีแบบอะไรต่างๆในทัวร์ อันนี้ก็คือเรามานั่งชมน้องเพนกวินนะ น้องเพนกวินก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจากฝั่ง คือเขาแบบออกไปหาอาหารอะไรเรียบร้อยก็กลับบ้านนะเนาะ เขาก็ค่อยๆกลับบ้าน ไอ้ตอนที่น้องเดินขึ้นน่ะ เราถ่ายรูปได้ไม่เยอะ เพราะว่าเขาก็ไม่ให้เราใช้แฟลชอะไรอย่างนี้ แต่ทีนี้พอแบบน้องเริ่มเดินและเราเดินอยู่ข้างทาง มันจะมีแสงไฟที่ส่องๆอยู่บ้าง เราก็สามารถถ่ายโดยไม่ใช้แฟลชได้ ก็คือเขาแบบถ้าเราใช้แฟลชมันจะไปทำร้ายตาน้องอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะห้ามเด็ดขาดเลยว่าห้ามใช้แฟลชให้แบบถ่ายภาพเฉยๆ หรือพยายามอย่าถือกล้องเลยก็ดีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ถ้ามันมีแบบแสงนิดหน่อยเราก็แบบถ่ายได้ ถ่ายวิดีโออะไรแบบไม่ต้องใช้แฟลชอะไรอย่างนี้ โอ้ย น่ารักไหม น้องเดินจุ่มปุ๊ <laughs> คือเราก็ไม่คิดว่าเพนกวินจะน่ารักขนาดนี้นะ พอเห็นตัวจริงเห็นท่าเดินแล้วแบบ โอ้ย น่ารักไปหมด แล้วมันก็ค่อยๆเดินนะ ไม่รู้บ้านอยู่ไหน แต่ก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นแบบรูปที่เราได้ชัดที่สุด แต่เขาบอกว่าให้ไปดึงรูปเขาจาก อันนี้คือรูปของเขาเนาะ ที่มันแบบอยู่ในเว็บไซต์อะไรเงี้ย เขาบอกไปดึงรูปเขามาได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เราถ่ายเยอะ เขาแบบ เขามีรูป support ให้ไปดึงมา อ่ะ จบแล้วทุกคน จบวัน <laughs> จบวันและจบคลิปด้วย ก็คือเราก็เดินทางออกจากโซน area ของเพนกวิน แล้วก็กลับมาที่ Melbourne เหมือนเดิม กลับมาเดินนิดหน่อยอีกวัน นิดนึง แค่ตอนเช้านิดเดียว แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินทางไปทัสมาเนียไปทำงาน เพราะเราได้ติดต่องานไว้แล้วเขาบอกว่างานที่ทัสมาเนียจะเริ่มวันจันทร์ เพราะฉะนั้นเราอยู่ Melbourne ได้แค่แป๊บเดียว เราก็ bye bye Melbourne แล้วค่ะ See you again Tasmania See you again next memory เราจะพยายามค่อยๆตัดมาลงให้ได้มากที่สุด หวังว่าโปรเจกต์คงไม่ล่มนะทุกคน bye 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 bye